Excuses, excuses.
แก้ตัวแล้วแก้ตัวอีกเจ้านี่ไม่เปลี่ยนแปลง ไปเลยแม้แต่น้อยฮะ
You've not changed a bit.
Yen?
เย็น เป็นไปได้อย่างไรอ่ะอ๋อนี่เยน
How?
นิเฟอร์
I received a report
ข้าได้รับรายงาน ว่ามี Witcher ปรากฏตัวใน
about a witcher who'd appeared in White Orchard.
ไวท์ออชาร์ด รู้ทันทีว่าต้องเป็นเจ้าที่กำลังตามหาข้าอยู่
I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but
ข้าก็อยากจะรอให้ เจ้าหาเจอหรอกนะแต่ว่า
you know me.
เจ้าก็รู้จักข้า ความอดทนของ
Patience has never been my strong suit.
ข้านะมันข้าไม่ถนัดหรอก ดีใจที่ได้พบ อีกนะแกเรา
Good to see you, Geralt.
ข้าคงจะกอดเจ้าไปแล้วถ้า
I'd
ตัวเจ้าไม่ได้เต็มไปด้วยเลือด
even embrace you, were you not covered in blood. The sooner we set off, the sooner we find out.
ยิ่งไป เร็วเท่าไหร่ก็จะได้รู้เร็วเท่านั้น ไป
What about you?
แล้วท่านล่ะ
I'm going in the opposite direction.
ข้าจะไปอีกทางหนึ่ง
I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me.
ข้าคิดว่า จักรพรรดิคงไม่ได้ส่งคำเชิญมาให้ข้า หรอก อีกอย่างข้ามีอะไรที่ต้อง
Besides, I've got things to do in Kaer Morhen, remember?
จัดการที่เคียร์มอร์เทน จำที่ข้าบอกได้ ไหม
Yeah, I remember.
ข้าจำได้ขอบคุณที่ช่วยเหลือข้าเวซิเมีย
Thanks for your help, Vesemir. See you soon.
แล้วเจอกัน
How's your horse?
ม้าจะเป็นยังไง
Swift?
เร็วไหม
Can't complain.
ก็ใช้ได้ นะทำไมอ่ะ
Why do you ask?
I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible.
ข้าอยากกลับไป อยู่บนหลังกำแพงเมือง นั้นนะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ม้าข้าเร็วแต่เอวข้าเร็วกว่าอีซะที่ไหนล่ะ <laughs> บ๊ายบายลุงแล้วเจอกัน แล้วไม่มีใครสนใจศพในบาร์เลยเหรอ <laughs> ที่เราฟันไปเมื่อกี้ โอ้โหหุ่นดีจังอะเจ๊เย็น
You know,
รู้ ไหม
I had a dream about you recently.
เมื่อเร็วๆนี้ข้าฝันถึงเจ้าด้วย อย่างเจ้าคงไม่พ้นเรื่องหยาบโลนไปแน่ๆ
Knowing you, it was probably filthy.
รู้ทัน
Just the beginning.
ก็แค่ช่วง แรก
But then...
จากนั้น
But then?
หิมะลงแบบนี้เลยเฮ้ย นี่ฝันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ฝันแน่เฮ้ยเร็วควบเร็ว ไอ้พวกน้ำแข็ง ระวัง โอ้โดนดึงมาแล้ว อุ้ย โอ้โดนเหยียบ เผลอๆตายหมดไปแล้วเพื่อนเรา กีกี้ นั่นโห โดนไล่ครับ เหลือ2คนจริงๆด้วย นี่ พันปักษาไม่ใช่ หนีได้แฮะ
This bard's tale begins near
เรื่องราวเริ่ม ต้นขึ้น
my dear friend Geralt
ใกล้กับหมู่บ้านไวท์ออเชิร์ด
seeking his lover of yore,
เพื่อนรักของข้าแกรออฟริ
the sorceress Yennefer.
เวียกำลังตามหา คนรักของเขานักเวทหญิง
She'd eluded him for years, but now she was just a few steps ahead.
นามว่าเยนนิเฟอร์ เธอหลบ หนีไปเป็นเวลาหลายปี หลังจากผ่านบททดสอบความยากลำบากมากมายในสุดแก
After many trials and tribulations,
รอก็รู้ว่าเยนนิเฟอร์อยู่ที่วิซิ
Geralt finally learned that Yen was in nearby
มาเมืองใกล้ๆนี่เอง ว่าแต่ใครเป็นคนบรรยาย เอาถึงแล้วเหรอ เมืองหลวงหนึ่งวันต่อมา โอ้โห โอ้ มีคนอาบน้ำโอ้โหแล้วเปลือย <laughs> ขอซูมดูหน่อยดิ เฮ้ย มีคนขัดจังหวะ
It must suffice.
นี่คงสะอาดพอแล้ว
The gentleman will be seated on the bergère.
เชิญท่านสุภาพบุรุษไปนั่งลงบนเก้าอี้ก่อน ขอรับ
What now?
อะไรเล่า
In that
นั่งลง
chair.
บนเก้าอี้ <laughs> จะทำอะไร คงไม่ใช่เอา เชือกฟาดไข่เหมือนในเจมส์บอนด์
Cadvan, please shave the gentleman's sideburns to half an inch.
ช่วยโกนหนวดให้ท่านสุภาพบุรุษนิดหน่อยได้ไหม โกนหนวดเหรอ ไม่เอา นี่เท่แล้ว โกนทำไมอ่ะ มองหน้าดิ โกนเหรอ
Sadly, I did not receive exact measurements.
น่าเสียดายเกรงว่าข้าจะวัดขนาดตัว ไม่ได้ นะ
If the garments chafe, our tailor will adjust them.
หากชุดไม่ พอดี ช่างเสื้อของเราก็พอจะแก้ไขให้ ให้เราเลือกเหรอ ไม่เอาเสื้ออะไรเราเอาเสื้อกูมา เอ้ยเสื้อ ข้า
Where are my clothes?
เสื้อผ้าของข้าอยู่ไหน
Where they should have gone long ago, in the laundress.
ไปอยู่ใน ที่ที่มันควรอยู่ตั้งนานแล้วห้องซักไง เฮ้ย
They will be returned to you after the audience,
สิ่งของของนายท่านทุกชิ้นจะถูกนำมาคืนหลังเข้าเฝ้า
clean and starched. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit.
เชิญท่านสุภาพบุรุษเลือกชุดพวกนี้ไปก่อนเลย ต้องเลือกเหรอ โอ้โห แต่ละตัว อะ โอ้ชุด <laughs> โอ้สภาพ นักเรียนหญิง โอ้นี่เองเอาชุดอะไรให้ข้าใส่เนี่ย
A touch tight in the waist,
คับตรงเอวนิดหน่อยแต่ก็ไม่ เป็นไรล่ะ
but it will do. Does the outfit satisfy the gentleman?
ท่านสุภาพบุรุษชอบเสื้อผ้าชุดนี้ไหม <laughs> ยังจะถามอีกชอบหรือเปล่าดูสภาพดิ ไม่เหลือแล้วความเข้ม ชอบก็ได้ โอ้ช่วย
Imguni ep art Kerzer.
ถวายบังคมจักรพรรดิเปลวเพลิงสีขาว
Daithen Aden Impan ep Narcanus.
ร่ายรำบน หลุมศพของอริราชศัตรู
Emir var Emrys.
เอ็มเฮียวาเอมลิสเอ็มเฮียอ่านว่าเอ็มเฮียใช่ไหม ถวายบังคมสิ ถวายเหรอ <laughs> ไม่เว้ยใครจะไปถวายนี่ยืนนิ่ง
Your Imperial Majesty.
ถวายบังคมฝ่าบาท
Haer ep do orde.
นี่ไม่ก้มหัวให้
Aurelian Namin vat
ออกไปให้หมดยกเว้นวิเชอร์ท่านนี้
favor.
Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so...
เชื่อ ว่าท่านคงไม่ได้เรียกข้ามาเพื่อรำลึกวันเก่าๆหรอกนะฉะนั้น
Silence.
หุบปาก เอาเขา รู้จักกันนะ
My daughter Cirilla,
ลูกสาวข้า
she's returned.
ซิลิล่านางกลับมาแล้ว
And she's in danger.
และนางกำลังตกอยู่ในอันตรายจากพวก ไวฮันตามล่าโอ้ลูกสาวท่านทำไมหน้าบึ้งอย่างนั้นอ่ะ
The Wild Hunt pursues her. You will find her and bring her to me.
เจ้าจะ ต้องหาตัวนางและนำตัวนางมาให้ข้า ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ทำไมต้องเป็น ข้า
How many men in your army?
ใน กองทัพก็มีคนเยอะแยะ
20,000? 30?
20,000 30,000อ่ะ
So why me?
ทำไมไม่ไปหาเอง
You know why.
เจ้าก็รู้แก่ใจเพราะนางไม่ไว้ใจข้า
Because she trusts
She trusts me,
จริงที่นางไว้ใจข้า
yes. So tell me why you're looking for her.
เพราะงั้น บอกข้ามา ทำไม
Doubt it's about making up for all those lost years.
ท่านต้อง ตา มหานาง เล่า
For reasons of state, as always.
หายไปตั้งนานเพิ่งจะมาตาม มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองอะอย่างทุกครั้งนั่นแหละ
Enough of this banter.
พอกันทีกับ การถกเถียงยังไงเจ้าก็ต้องตกลง
You will agree regardless, if for no other reason than because I shall pay
เรื่องนี้ ถ้าไม่มีเหตุผลอื่นแล้วก็ข้าจะจ่ายเงิน ให้ก็ได้นะ
more than you customarily receive for a contract.
มาก เลยล่ะมากกว่าหลายเท่า มากกว่า งานอื่นที่เจ้าเคยรับ
Considerably more.
ข้าต้องการข้อมูลรายละเอียดไม่ใช่แรงจูงใจ ที่ข้าทำแบบนี้ก็เพื่อซีริ ฮะ ซีริไอเด็กดอกที่ฝึกซ้อมตอนแรก ตัวเนี้ยเหรอ ลูกไอเนี่ยนะ ใช่เหรอ ทำก็ทำ
Save your generosity for those whose homes your armies have razed.
เก็บ ความ ใจดีของท่านเอาไว้ กินข้าวดีกว่า เก็บปากของท่านไปเลย
I'll do it for Ciri,
ข้าทำเพื่อสิริไม่ใช่เพื่อท่าน
not for your gold.
Your motives do not interest me.
ข้าไม่สนใจเจตจำนงของเจ้า
Only results.
ข้าสนแค่ผลลัพธ์เท่านั้น
Yennefer will tell you the rest.
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเยนนิเฟอร์คงบอกเจ้าเอง
This audience is finished.
การเข้าเฝ้าจบแล้ว
Mererid!
เมเลเลต
Take him to the sorceress.
นำเข้าไปหาจอมเวทหญิงซะ <laughs>
Ciri,
ซิริ
she's really back?
นางกลับมาแล้วจริงๆเหรอ
No chance he's mistaken?
หรือว่า นี่อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
Look,
ดูนี่
that's more or less what she looks like now.
นี่คือรูปร่างหน้าตาของนางตอน นี้
Or so our agents claim.
ตามที่สายลับเรารายงาน
Our little witch has grown into a young lady.
โอ้ยสวย ขนาดนี้เลย เฮ้ย ไอเด็กดอกนั่นสวยขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่แล้ว คนละคน ใช่แล้วทุกอย่างโตขึ้น โตขึ้น
How about that?
นางโตขึ้นเยอะ จริงๆเลย
She's grown up. Slower.
ทำอะไรกันอ่ะตรงเนี้ย สวดอะไรครับ สวดอะไรกันพี่
What do you want?
เจ้าต้องการอะไร
Rejoice,
จงยินด
for even a creature as depraved and base in nature as you
ี แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ผิด แปลกแบบเจ้า ก็สามารถรับใช้โบสถ์
can serve the glory of the eternal fire.
Eternal Fire อันยิ่ง ใหญ่ได้ โอศาสนา ลัทธิใครสักคน
Someone must see to the corpses on the battlefield.
ต้องไปจัดการกับศพในสนามรบ
Necrophages defile those not already rotting in mass graves.
พวกเนโครเฟรด กำลังทำให้ศพเหล่านั้น มีมลทิน มันไม่ถูกต้อง
This is not right.
That's to be my good deed for the day?
แล้วถ้าข้าทำ
A handsomely profitable one, I might add.
จะได้บุญเหรอ เจ้าจะได้เงินด้วยอย่างงาม เลย
I know your kind don't work for free.
อย่างเจ้าไม่ทำงานฟรีๆหรอกนะ หรอกนะอะไรล่ะสินะ โอเคทำก็ได้
All right.
A few moments later.
เอาละกองศพกองสุดท้าย เฮ้ย
Shit, one's still alive.
เวยนะจะมีคนรอดโอ้ยมีคนไม่ตาย มาช่วยแล้วพ่อหนุ่มใจเย็นโดนตีหลังเฮ้ย เออช่วยกัน ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไม่ใช่สองตัวสองตัวเพื่อนเพื่อนเพื่อน น้ำยาคนแคระกินเลยใช้ทำอะไรไม่รู้ หมดแล้วเพื่อน
If it ain't that fucking
ถ้าไม่ใช่เพราะบาทหลวงบ้านั่นไอตัวกินศพพวกนี้
damn town.
อะ
A priest?
บาทหลวงเหรอ
We'd agreed to meet as usual, just a larger delivery.
เราตกลงกัน จะเจอกันเหมือนทุกทีส่งของชิ้นใหญ่
Good customer, I thought.
ข้าคิดว่าเป็นลูกค้าชั้นดี แต่พวกมันดันชักดาบอะ
Then they whipped out blades.
อ๋อ เหมือนกับนัดส่งสินค้าและชักดาบปล่อยให้ตาย เดี๋ยว นี่เรากำลังพูดถึงบาทหลวงไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย
We still talking about a priest of the Eternal Fire?
พูดถึงบาทหลวง Eternal Fire อยู่หรือเปล่าเนี่ย
I'd say so.
ข้าก็ว่างั้น แหละบาทหลวง
Big stained pricks can't be trusted.
เวรนั่นมันไว้ใจไม่ได้
This one had ordered premium grade fisstech from me 3 times,
มันสั่งยานี่ ยาชั้น ดี จากข้ามา3 ครั้งแล้วก็ไปได้สวยมาตลอด
everything perfect. But the fourth, his men came at us with knives, sought to knock us out of trade.
แต่ครั้งที่ 4มัน พาพวกพ้องกับมีด มาแล้วก็มาปล้นชักดาบไปฟรีๆแล้วก็ถีบข้าลงมาอยู่กับกองศพพวก
Shoved me in that ditch with the corpses.
นี้
Ghouls would take care of the rest.
และคงคิดว่าผีดิบกลู จะฆ่าข้า
And to make sure, he hired a witcher to burn the bodies, destroy the evidence.
แล้วมัน ก็เอาไว้ชัวร์โดยการจ้าง Witcher มาเผาศพพวกนี้อะ
A witcher? Meaning you?
Witcher เจ้าเหรอ
So what?
เราจะทำยังไงอะ
Nothing. Didn't pay me to burn the living.
ไม่มีอะไร มันไม่ได้จ้างข้ามาเผาคนเป็นซะ หน่อย
Oh, thank the gods it's true.
โดนปล้นแล้วก็แบบให้เรามาเผาศพ โอ้ยไอ้บาทหลวงไอ้เลว เดี๋ยวเผาศพนี่ก่อน
Now for a shot of Igni.
นี่ไง บาทหลวง เอ็งทำอะไรไว้ ดักปล้นคนเหรอ และให้ข้าไปเผาศพ
Well, Witcher,
ว่าไง Witcher
have you completed your task?
จะ ทำงานเสร็จหรือยังอะ <laughs> ข้าจัดการศพพวกนั้นแล้วแต่ที่จริงก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่นะ
So, took care of the graves. Interesting, actually.
มัน มีศพประเภทหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่อะ
One of the corpses proved to be quite, well, alive.
แล้วก็ช่างพูดซะด้วย
And pretty talkative.
What do you mean?
<laughs> เจ้าหมายความว่ายังไง
Fisstech dealer.
คนค้ายา ฟิชเชสไงหนึ่งในคนที่รอด
One of them survived.
ชีวิต
Had an awfully interesting story to tell.
แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจด้วยอะ น่าสนใจจัง
Intriguing.
ข้าจะขอซื้อเรื่อง
I will purchase this story from you.
เล่านี้ก็แล้วกัน
For all time.
ซื้อขาดตลอดกาล <laughs> ก็คือ
Exclusive.
เอาเงินปิดปากเรา เฮ้ยได้ยังไง ไม่รับสินบนเว้ย
You can hire me,
เจ้าจ้างข้า ทำงานได้นะแต่เจ้าไม่สามารถซื้อข้าได้เว้ย
but you sure as hell can't buy me.
Ah,
อ๋อจนปัญญาแล้วสิ
impasse.
งั้นก็ มีแต่ต้อง
Then it will be cheapest to kill you.
ฆ่า เจ้าแล้วล่ะ
3 on 1.
เอา 3 ต่อ 1ดูสิเราจะจัดการ Witcher ได้หรือไม่
Surely we'll manage, Witcher or not. Take him!
ฆ่ามันอุ้ยฆ่าเลยเหรอ เดี๋ยวแล้วเลือดเราก็มีน้อยอ๋อเดี๋ยวดิ เผาเลย รอปภ เอาไอ้บาทหลวงตายแล้ว <laughs> โดนไฟทีเดียวตายเลยอย่างกระจอก ลูกน้องกระจอก ตีมา นี่ไงกระจอกจริงๆเฉือนเลย ข้าไม่รับเงินเองแต่ข้าก็เก็บจากศพเองได้นี่200เหรียญ เนาะเนาะ หวานเจี๊ยบ โอ้โหพวกนายนี่ไม่สนใจฉันเลยอ่ะ
Child.
เฮ้ย นี่ โอเคครับแล้วเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย นี่เดี๋ยวต่อยเลย <laughs> เอากรี๊ดกันหมด ไม่ได้ตั้งใจ เอาไปหมดเลย